สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาพบกับผมอิฐปารินทร์นะครับมาพร้อมกับข่าวสารกิจกรรมดีๆแบบมีสาระและสร้างสรรค์ตามแบบฉบับของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ครับมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพียบเช่นเคยรวมถึงในวันนี้เนี่ยเรามีงานเพลงมี เอ็ม วี ใหม่ๆมาให้ได้อัปเดตกันกับน้องมิวสิกกับช่วงเพลงใหม่ เอ็ม วี ร้อนทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ยังไงคอเพลงห้ามพลาดนะครับ แต่ข่าวแรกในวันนี้ไปเริ่มด้วยเรื่องของความสวยความงามและการประกวดกันก่อนเลยครับกับการประกวดประชันความงามระดับนานาชาติซึ่งไทยของเราเป็นเจ้าภาพอย่าง Miss Grand International สองพันยี่สิบ ในรอบชุดประจำชาติเมื่อคืนนี้ครับ
ได้รับความสนใจจากแฟนๆนางงามทั่วโลกเช่นเคยเลยนะคะสำหรับเวทีการประกวดความสวยความงามสัญชาติไทยระดับนานาชาติอย่าง Miss Grand International สองพันยี่สิบ ที่ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยเมื่อค่ำวานนี้ก็เป็นรอบชุดประจำชาติ สาวงามจาก หกสิบสาม ประเทศทั่วโลกต่างก็ไปประชันอวดโฉมกันในชุดที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษตามเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ หลากสีสันหลายรูปแบบ ทั้งนำเสนอเรื่องราวของอาหาร วิถีชีวิต วัฒนธรรม สถานที่สำคัญแลนด์มาร์คต่างๆ ได้อย่างโดดเด่นสวยงามสุดอลังการตระการตา ฟาดฟันกันแบบไม่มีใครยอมใคร เรียกเสียงฮือฮาและเสียงปรบมือได้เป็นระยะระยะ อย่างเช่นสาวงามจากประเทศลาตินอเมริกาหลายชาติ ก็ไปในชุดคาร์นิวัล ประดับประดาด้วยขนนกฟูฟ่องหลากสีสัน ชุดประจำชาติที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และความเชื่อท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา กัมพูชา อินเดีย จีน และเนปาล ส่วนสาวงามจากประเทศญี่ปุ่นแดนอาทิตย์อุทัย ก็ไปในชุดลูลิซาจิ กับชุดที่โดดเด่นด้วยเทคนิค transform ที่เปลี่ยนจากชุดกิโมโนเป็นชุดล้ำสมัยสีเงินเมทัลลิกให้กลิ่นอายของยุคโรบอท สาวงามประเทศอังกฤษไปพร้อมกับชุดที่เสมือนกับยกชิงช้าสวรรค์สื่อถึงลอนดอนอาย ชิงช้าสวรรค์ใหญ่และสูงที่สุดในยุโรป หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงลอนดอน ทางด้านสาวงามจากสหรัฐอเมริกาก็ไปในชุดราตรีสีขาวปักลายธงชาติ และผ้าคลุมที่มีใบหน้าและรายชื่อของบุคคลสำคัญ แต่ที่เป็นกระแสถูกพูดถึงอย่างหนักจนเป็นดราม่าบนโลกออนไลน์ ก็ต้องชุดประจำชาติจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อย่างปลากัดลาวที่เห็นอยู่นี้ และตัวแทนนางงามจากประเทศไทยอย่างน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์กับชุดที่บอกเล่าเรื่องราวของตลาดน้ำดำเนินสะดวกของประเทศไทยหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวนักเดินทางทั่วโลก สาวงามประเทศใดจะได้ครองตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Best National Costume แฟนๆ นางงามทั่วโลกก็สามารถร่วมโหวตกันได้นะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ ผ่านทาง Facebook Miss Grand International ชุดประจำชาติ โดยจะมีการประกาศผู้ชนะรางวัล Best National Costume ในรอบตัดสินวันเสาร์นี้ที่โชว์ ดี ซี Hall ค่ะ
Wow! That's all I can say.
ส่วนข่าวนี้เป็นการประกวดคลิปวิดีโอของน้องๆเพื่อนำไปใช้ในการรณรงค์การสวมใส่หมวกกันน็อกและประชาสัมพันธ์ถึงความปลอดภัยของการสวมหมวกกันน็อกอย่างร้องเล่นเต้นเพลงพี่หัวดีครับ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นคลิปวิดีโอของน้องๆนักเรียนทีมมาสี่พี่หัวดีจะพาแดนซ์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่คว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัล
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัว
หนึ่งแสน บาทในการประกวดคลิปวิดีโอร้องเล่นเต้นเพลงพี่หัวดีเพื่อใช้ในการรณรงค์การสวมหมวกกันน็อกและประชาสัมพันธ์ถึงความปลอดภัยของการสวมหมวกกันน็อกและรณรงค์ให้พ่อแม่ผู้ปกครองสถานศึกษาและประชาชนทั่วไปเห็นถึงความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อกให้กับเด็กซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จัดขึ้นภายใต้โครงการรณรงค์การป้องกันความพิการในเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นและมีพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานไปเมื่อบ่ายวานนี้ โดยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ตกเป็นของน้องๆจากทีมพี่หัวดีที่โรงเรียนจอยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
ขณะที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองน้องๆจากทีมคชเผือกปลอดภัยใส่พี่หัวดีกรุงเทพมหานครคว้าไปครองค่ะ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็ก หัวดี
มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลามาอัปเดตงานเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ใหม่ๆของเหล่าศิลปินคนดนตรีกันแล้วนะครับกับช่วงเพลงใหม่ เอ็ม วี ร้อนแน่นอนครับไปพบกับเธอคนนี้สาวเสียงเพลงคนสวยน้องมิวสิกสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอิดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มิวสิกมีเพลงอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างครับ
อ้าวเพียบเช่นเคยค่ะคุณอิดคะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีเพลงใหม่ของบอยแบนด์น้องใหม่และวงร็อกวงใหม่มาแนะนำกันด้วยค่ะรวมถึงซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกเพลงของน้องสอนศิลปินไทยมากความสามารถที่ไปโด่งดังในเกาหลีใต้ค่ะในฐานะศิลปินจาก ซี แอล ซี วง เคป๊อป ที่หลายคนรู้จักมาฝากกันด้วยค่ะ
เลือกไม่ถูกเลยให้มิวสิกเลือกดีกว่าเริ่มด้วยเพลงไหนดีครับ
อ่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นขอไปเริ่มด้วยเพลงจากบอยแบนด์ T-Pop น้องใหม่ไฟแรงแห่งค่าย เค เอส Gang ในเครือข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างน้องๆวงโฟมิกกันก่อนเลยค่ะ กับซิงเกิลเปิดตัวที่มีชื่อว่าคิดผิดที่เผยตัวตนผ่านมิวสิกวิดีโอที่จัดจ้านด้านแฟชั่นกับเนื้อหาเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของสี่หนุ่มที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคของวงตลอดสองปีแต่ก็สู้ไม่ถอยเพื่อทำความฝันให้เป็นจริงนั่นก็คือการได้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองโดยซิงเกิลนี้เป็นการแนะนำวงโฟมิกให้ได้รู้จักกันในภาพรวมเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นแนวทางดนตรีที่แปลกใหม่และมีสีสันในการร้องที่หลากหลายบวกกับ performance การเต้นที่แข็งแรงซึ่งสี่หนุ่มนินจาแมกกาโฟลกซองและจอร์ดยังได้ร่วมออกแบบท่าเต้นโชว์ศักยภาพที่ครบเครื่องอีกทั้งเนื้อเพลงที่ได้ศิลปินอย่างซันนี่เคมาช่วยเขียนให้นั้นยังเต็มไปด้วยถ้อยคำที่สวยงามแต่บ่งบอกถึงการฝ่าฟันคำสบประมาทต่างๆซึ่งเป็นเสมือนแรงผลักดันให้ทั้งสี่หนุ่มมีพลังในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ
บอกฉันเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้คิดไปก็คิดไปเดี๋ยวคงจะได้รู้กัน
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงแบบนี้สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะก็จากวงบอยแบนด์ T-Pop นะคะเรามาเปลี่ยนไปเอาใจสายร็อกกันบ้างดีกว่าค่ะคุณอิดก็ไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะกับเพลงเปิดตัววงร็อกน้องใหม่จากค่าย จี ดี Entertainment ค่ะ วงร็อกสุดเก่าวงนี้มีชื่อว่าอันไซเมอร์ที่ประกอบด้วยสมาชิกสี่คนได้แก่ชัยเศรษฐานักร้องนำอดีตสมาชิกวงวีนัสแบ็คธรรมบุตรมือกีตาร์ไก่จิรทีพมือกลองและตีสุชาติมือเบสซึ่งไก่และตีเป็นอดีตสมาชิกวงเบบี้บูมาก่อนเรียกว่าเป็นวงที่มากด้วยประสบการณ์ทางด้านดนตรีมาพอสมควรซึ่งพวกเขามาพร้อมกับผลงานซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่าเปิดเป็นเพลงที่มีกลิ่นอายของดนตรีร็อกยุค เก้าสิบ เน้น sound ดนตรีสไตล์ retro rock และยังได้เรประจักษ์ศิลปินยุค สองพัน มาช่วยแต่งทำนองและเนื้อเพลงที่พูดถึงการเปิดใจเปิดโอกาสให้คนคนหนึ่งได้รู้จักและเรียนรู้กันและกันด้วยค่ะ
ใช้คำว่าวงใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่นะครับสำหรั่บวงนี้ก็เหมือนเป็นการรวมพลคนดนตรีในยุค
ใช
เก้าสิบ เลยล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทุกคนก็ล้วนมีผลงานเพลงเคยอยู่ในวงการเพลงมาก่อน มารวมตัวกันใหม่ในนามวงอัลไซเมอร์ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะ
และเพลงสุดท้ายของสัปดาห์นี้มิวสิกก็บอกเอาไว้ว่ามีเพลงของสาวไทยที่ไปโด่งดังเป็นศิลปิน
ค่ะ
เคป๊อป จากเกาหลีใต้มาฝากกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอ่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อวง ซี แอล ซี กันนะคะ ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของวงก็คือน้องสอนหรือชนสอนสัจกุลค่ะ ตอนนี้เธอก็ออกซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิตออกมาให้ได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Run เพลงภาษาอังกฤษแนวป๊อปอะคูสติกฟังสบายด้วยเสียงที่นุ่มละมุนของสอนทำให้เพลงนี้มีรสสัมผัสที่อบอุ่นพาทุกคนตกอยู่ในภวังค์เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในฤดูใบไม้ผลิซึ่งเพลงนี้สอนตั้งใจทำออกมาเพื่อส่งมอบแรงบันดาลใจให้แก่แฟนๆของเธอโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ให้กล้าที่จะออกมาทำสิ่งใหม่ๆและอย่าหยุดวิ่งตามความฝันของตัวเองโดยความพิเศษของเพลง Run คือสอนได้มีส่วนร่วมในการทำปกซิงเกิลและทำ เอ็ม วี ที่ถ่ายทำที่เกาะเชจูที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติและทะเลซึ่งลงตัวและเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับความสดใสร่าเริงของเจ้าตัวและท่วงทำนองของเพลงเชื่อว่าถ้าหากใครเซฟเพลงนี้ไว้ในเพลย์ลิสต์จะสัมผัสถึงความอบอุ่นและจะทำให้คุณตกหลุมรักสาวคนนี้ชนิดถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียวค่ะ
ดูแล้วเพลินน่ารักเสียงก็นุ่มอีกนะครับไม่แปลกใจว่าทำไมถึงไปอยู่ในวงการ เคป๊อป ได้ครับ
ใช่ค่ะก็เพราะความน่ารักสดใสบวกกับความสามารถล้วนๆเลยละค่ะแฟนๆก็ลองไปฟังไปติดตามกันดูนะคะรับรองว่าน้องสอนเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งศิลปินในดวงใจของใครหลายๆคนเลยละค่ะ
ติดตามแน่นอนนะครับและตอนนี้ครบแล้วสามเพลงสามแนวจากสามศิลปินถ้ายังไม่เต็มอิ่มครับไปชมไปฟังแบบเต็มๆกันได้น่าสนใจทั้งสามเพลงเลยวันนี้ขอขอบคุณสาวเสียงเพลงน้องมิวสิกด้วยเอาเลือกสรรงานเพลงดีๆที่น่าสนใจมาแนะนำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามพฤหัสบดีหน้าด้วยนะคะว่าดิฉันจะมีเพลงอะไรมาแนะนำคุณอิดและคุณผู้ชมอีกบ้างค่ะ
ห้ามพลาดนะครับส่วนตอนนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ